สวัสดีจ้า ตอนนี้ประมาณช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะเป็นคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นที่แอบเบิ่งพ่อใหญ่จ้าแอบส่องพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง เบิ่งเลยจ้าอาสาเฮ็ดเองจ้าเพื่ออะไรเพื่อบ่อยากให้เมียตากแดดว่าซั่นว่า มีผัวให้มักย่อง มีน้องให้สร้างอ้อยเขาเจ้าว่า เบิ่งโลดจ้าอันนี้น่ะบ่ได้ย่องอิหยังยากย้านเมียตากแดด เบิ่งเบิ่งแป๋วสิพาเบิ่ง เบิ่งโลดจ้ะเอาอันหญ้าออกจากต้นข้าวโพดให้แป๋วฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล Are you hot, darling?
You know.
<laughs> เบิ่งโลดจ้ะเบิ่ง นี่จ้ะแป๋วว่าเดี๋ยวพี่เฮ็ดแป๋วเฮ็ดเองช่วงแลงๆว่าซั่นว่ายากนำยุงคือเก่าว่าซั่นว่าเดี๋ยวฉันเฮ็ดว่าซั่นว่าเบิ่งดูนี่
Best weed killer in the world.
Best weed killer in the world.
My hand.
บ่ต้องใส่หยังใส่มือพ่อใหญ่นี่คลิปสั้นนะจ๊ะ คลิปสั้น I think can be alright now for this one. Move. เบิ่งเลยจ้ะเบิ่ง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 แปลนเอิดเติดแล้วก็แถมหดน้ำให้พร้อมหดคักหดแหน่มึงรู้จ้ะต้นข้าวโพดแป๋ว I think the too much or not?
Too much what?
Too much water. They will drain out.
It's got holes in the bottom.
Yeah.
I
You look like
give up with my hat because my hat wasn't stopping the rain
อือฮะ
coming from under my hat. And
<laughs>
this isn't stopping the rain neither, but it's a little bit.
อืม
At least I can wipe the rain off.
อืม
Funny.
You the
Just, you see, this is it. You see, you get girls to do a boy's job and it just doesn't go right.
อื มมึงเลยจ้ะกระถางนี่แล้วแล้วกระถางนี่แล้วแล้ว How many you done?
Oh, you counting, yeah?
How many you got left? They're too hot, honey.
Hang on, I can see once I get rid of that.
<laughs> มึงเลยจ้ะโอ้ยฮ้อน <laughs> สู้แดดคักเด้อพ่อใหญ่ข่อยนะ
It's only 100 and...
พ่อใหญ่จอยข่อย
I'm old. I'm English school, old school. It's 104.
เอ
It sounds better than 40 or 39 or whatever.
อ นี่จ้ะใกล้สิแล้วแล้วจ้ะไปอีกสองสามสองกระถางจ้ะนี่อันนี้จ้ะ
So it's back to the, and then you just go like that.
อือฮึ
When it starts raining inside your hat.
<laughs> ข้าวโพดก็เริ่มเป็นฟักแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็ได้กินจ้ะแป๊วสิอ่านไปเอาหญ้าข้างหลังบ้านแล้วสิเอาข้าวโพดลงจ้ะเพราะว่าไอ้มันเดี๋ยวก็ได้เก็บกินได้ปลูกเพื่อยายนำยายสิได้กินว่าซั่นว่าแป๋วบ่ให้แม่แป๋วปลูกอิหยังตอนนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะแล้วเพิ่นลุกยากลำบากจ้ะอยากกินหยังอยากเฮ็ดอิหยังแป๋วก็เฮ็ดเอาแป๋วก็เฮ็ดให้ยามเพิ่นมาตามาก็ได้ขนให้เพิ่นไปกินไปอยากจ้ะ
Can I just explain one thing?
เนาะ
We grow an awful lot of things. Let me turn this down.
อือฮึ Yeah.
We grow an awful lot of things in pots and tubs, yeah? Ants,
Yeah.
nasty ants everywhere.
And get me, yeah.
I know you have to keep getting me. Right, so we've got to keep watering them.
อ่าฮะ
Now, let me just explain watering a pot.
What?
You can't overwater it
อ่าฮะ
because the pot will only hold so much water.
อ่าฮะ Yeah.
The only thing you can do is water it too frequently.
อืม
I water them once a day,
อือฮึ
and that's what you get.
อ่าฮะ
So there you go.
เห็นบ่จ้ะ
So you can't overwater a pot
ขอโทษจ้ะ กำลัง
because it's got holes in the bottom.
มดจ้ะมดกัดแต๋วเราบ่ได้ใส่เกิบรองเท้าบูทโอเคจ้า คลิปนี้คลิปสั้นๆจ้าเอาความขยันย่านเมียฮ้อนมาฝาก มานั่นฝากจ้ะ
I hope you get me good side. Have you got me good side on the camera?
What you mean?
Well, I have a pretty side and I have an unpretty side.
<laughs> ทาเอาหญ้าเบิ่งโลดจ้ะเป็นได <laughs> เหลืออีก3กระถาง2กระถางจ้ะก็แล้วจั่งสิแล้วจ้ะ
You can't beat good old fashioned weed killer. Pull them out. No chemicals in this garden,
อือฮึ
unless they're homemade.
พ่อใหญ่จอยแป๋วจ้ะโอเคจ้าแค่นี้ล่ะค่ะ
I'm even not scared of the bugs anymore. I've given up with them.
อืม อือฮึ
I just ask them to move on.
เหลือ2อันจ้ะอันนี้แล้วก็อันนี้จ้ะแล้วก็แล้วโอเค honey I'll go to shade now.
I'm sure you will, yeah.
อือฮะโอเค Love you, you do very well.
See you later.
See you later.
On the cob, coming soon.
<laughs> ไปจ้ะไปเข้าฮ่มจ้ะแดดคักแดดแน่จ้ะฮ้อนฮ้อนอันว่าฮ้อนว่าแดดคักว่าจันจ้ะดูมืดครึ้มมาแล้วจ้ะเห็นบ่นี่ครึมๆมาก็ขอให้ตกเนาะจะได้เย็นชุ่มชื่นชุ่มเจนเนาะโอเคจ้า